เจ้าถิ่นอย่างพี่อ่ะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่สนใจเข้าร่วม challenge คืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยงค่ะ เราจะมอบเงินรางวัล 1 ล้านบาท ให้กับทีมที่หาน้ำบาดาลเจอทีมแรกทีมเดียวเท่านั้น
นี่มันแผนที่ตาน้ำของปู่วุฒินี่
มึงเคยมาป่าวะโย
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
ดินตรงเนี้ยแม่งชื้นกว่าตรงอื่นว่ะ
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ย มันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆว่า คงจะเป็นค้างคาวมั้ง สัตว์ประหลาด
ฮะ
สัตว์ประหลาด
ผมเคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
มึงดูนู่น
โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณจะเรียกทหารมาปอมแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เชี่ย